พูดถึงความรักระหว่างอุเทน บุญยงกับภาวนาชนะจิต คิดว่ามีหลายท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ทั้งสองรู้จักกันจากการแสดงเป็นพระเอกและนางเอกในหนังเรื่องเขาสมิงเมื่อปี 2516 สำหรับเรื่องนี้กันกับการแสดงโดยเปียก ปอสเตอร์ และก็ได้แสดงหนังร่วมกันอีกหลายเรื่อง จึงทำให้เกิดความใกล้ชิดและรักกัน อุเทนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าทั้งสองรักกันมาก เราอยู่ด้วยกันนาน 4-5 ปี จากกันที่รักกันมากนี้เอง จึงทำให้ความรักของเราทั้งสองไม่ยั่งยืน รักมากหึงหวงมาก ก็มีการทะเลาะกันบ่อย ในที่สุดก็เลิกกัน ในปี 2520 ในสมัยก่อน ดาราจะรักใครชอบใครจะต้องปิดเป็นความลับนะครับ จะให้แฟนคลับรู้ไม่ได้ ไม่เช่นนั้น ความนิยมความดังก็จะจบ ความรักทั้งสองจึงไม่ค่อยที่จะมีใครรู้ อุเทนยังพูดให้เป็นข้อคิดว่าคนรักคู่ครอง อย่าหึงหวงมากจนเกินไป จะอยู่กันไม่ยืด ทั้งสองไม่มีบุตรร่วมกัน เพราะภาวนาไม่สามารถที่จะให้บุตรได้ ประวัติโดยย่อของอุเทน บุญยง เกิดเมื่อปี 2489 ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีน้องชายอีก 3 คน สำหรับครอบครัวนี้ไม่มีผู้หญิงเลยนะครับ อุเทนเป็นพระเอกที่มีรูปร่างสูงใหญ่ หล่อ ตาหวาน น่าจะเป็นพระเอกที่ตาหวานที่สุดนะครับ ในวงการภาพยนตร์ไทย ก็ไม่แปลก เพราะคุณพ่อคุณแม่สูงใหญ่ รูปร่างหน้าตาดี ลูกจึงหน้าตาดี ผมเองชื่นชอบในความหล่อตาหวาน และการแสดงของคุณอุเทนนะครับ ด้านการศึกษาจบจากโรงเรียนการช่าง แผนกก่อสร้าง จังหวัดชลบุรี หลังจากที่จบออกมาก็มาช่วยพ่อทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ไปเป็นพนักงานขายรถยนต์ พอมีทุนก็ได้ร่วมกับเพื่อนเปิดกิจการบาร์ ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง บาร์นี้มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดชลบุรีในสมัยโน้นเลยนะครับ แต่ก็เป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง มีสิ่งร้าวสิ่งยั่วยุมาภัยต่างๆก็มีหลายด้าน ในที่สุดก็ต้องปิดกิจการลง จากนั้นเพื่อนเห็นว่าอุเทนมีรูปร่างหน้าตาดีหล่อตาหวาน ก็น่าจะเป็นดารานักแสดง เพราะในยุคนั้นเขานิยมชื่นชอบดาราและก็ชอบดูหนังอย่างมาก เพื่อนนักข่าวที่ชื่อสุชาติก็ลุ้นให้ไปเป็นดารานักแสดง จึงเอารูปของอุเทนไปให้เปียกปอสเตอร์ ผู้สร้างผู้กำกับหนังดูเพื่อรับเป็นนักแสดง เปียกพอสเตอร์ก็สนใจในตัวของอุเทนและก็ให้ทดสอบการแสดง หลังจากที่ได้ test หน้ากล้องแล้ว ก็เป็นที่พอใจอย่างมาก จึงให้แสดงหนังเรื่องเขาสมิง ช่วงที่หนังเรื่องนี้ออกฉายนะครับท่านผู้ชม อยู่ในช่วง 14 ตุลา 2516 พอดี หรือที่เรียกกันว่าวันมหาวิปโยคมีการประท้วงเกิดความวุ่นวายทางการเมืองอย่างหนัก ในกรุงเทพจะมีผลกระทบต่อการชมภาพยนตร์อย่างมาก หนังเรื่องนี้จึงไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ แต่สำหรับต่างจังหวัดนั้น หนังเรื่องนี้ดังแล้วก็มีผู้ชมจำนวนมาก เขาสมิงจึงแจ้งเกิดให้กับอุเทน หลังจากที่แจ้งเกิดแล้วอุเทนก็ได้แสดงหนังอีกหลายสิบเรื่องคู่กับภาวนาชนะจิตหนังเอกพระเอกดังๆหลายคนในยุคนั้น เช่นสรพงษ์ชาตรี กรุงศรีวิไลสมบัติเมธานี อรัญญานำวงศ์พิสมัยวิไลศักดิ์นายนาชีวนันท์และคนอื่นๆ เอาสำหรับคุณอุเทนนั้นมีผลงานการแสดงภาพยนตร์กว่า 77 เรื่อง ตัวอย่างเช่น เขาสมิง ชาตินักเกรงใครใหญ่ใครอยู่ ชาติอาชาในนักเกรงมหาการ ตาปีอีปันสามนัด ลุย เสือสิงห์กระทิงแรก M16 ชาติดินระเบิด ถล่มเจ้าพ่อเป็นต้น อุเทนได้แสดงบทพระเอกประมาณ 13-14 เรื่อง ในช่วงแรกที่ดัง จากนั้นก็แสดงบทพระรองและตัวประกอบเป็นส่วนใหญ่ เรื่องสุดท้ายที่แสดงก็คือ เรื่องแฟนฉันต้องหารสองปี 2546 จากปี 2516 ไปจนถึงปี 2546 อยู่ในวงการนานกว่า 30 ปี งานการแสดงละครมีอยู่ 4 เรื่อง ช่วงปี 2531 ไปจนถึงปี 2545 ความรักคู่ชีวิตของอุเทน ว่ากันว่าก่อนที่อุเทนจะได้มาเป็นดารานั้น ท่านก็มีภรรยาและมีลูกอยู่แล้ว มีลูก 4 คน พอได้มาแสดงหนังกับภาวนาชนะจิต ก็ลืมภรรยาลืมลูก ทั้งสองรักกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดังที่ได้กล่าวมาแล้ว หลังจากเลิกกับภาวนาก็มารักกับรัชดาพรวงศ์ฉัตรศรีหรือเปิ้ลมีลูกด้วยกัน2 คนเป็นชายหนึ่งเป็นหญิงหนึ่งอยู่ร่วมกันจนวาระสุดท้ายของอุเทน คุณเปิ้ลเล่าว่าช่วงที่อุเทนป่วยหนักภรรยาเก่าและลูกๆก็ไม่ได้มาสนใจเลย ท่านผู้ชมอาจจะเป็นเพราะทิ้งเขาก่อนใช่หรือไม่ อันนี้เราไม่ทราบนะครับ อุเทนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2566 รวมอายุ 77 ปี ที่บ้านสุขสุดท้ายของบินบรรลือฤทธิ์ ประวัติโดยย่อภาวนาชนะจิต รูปร่างหน้าตาคล้ายคนจีนมาก หลายท่านอาจจะคิดเหมือนผมนะครับ มีเชื้อสายจีนหรือเปล่า ที่แท้จริงก็คือภาวนามีเชื้อสายจีนกวางตุ้งนะครับ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2485 ที่กรุงเทพ เอาสำหรับด้านการศึกษาของภาวนานั้นจบชั้นมศ. 3 การได้มาเป็นดารานักแสดงก็คือเด็กยกรีเฟรกหรือคนยกไฟสองหน้าดาราในกองถ่ายทำหนังรู้จักกับภาวนา และก็เห็นว่าเธอนั้นสวยมากและมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก จึงได้กระซิบกับผู้สร้างหนัง แล้วผู้สร้างผู้กำกับหนังก็สนใจและก็ชวนให้ภาวนามาแสดงหนังด้วยในเรื่องแสงสูรเมื่อปี 2503 เป็นเรื่องแรกในการแสดงของภาวนา ก็ได้แสดงกับพระเอกนางเอกที่กำลังดังในขณะนั้นก็คือมิตรชัยบัญชา อมราอาสวัสนนท์ หนังเรื่องแรกที่แสดงก็แจ้งเกิดให้กับภาวนาเลยนะครับ นั่นก็คือได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรสวดี สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม บ่งบอกถึงความสามารถด้านการแสดงของเธออย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกที่แสดงหนังแสดงละครเรื่องแรกแล้วก็ได้รับรางวัลและก็ดัง แจ้งเกิดเลยนี่เขาจะดังตลอดไปเลยนะครับ อุเทนและภาวนาหนังเรื่องแรกก็แจ้งเกิดและดังเลยนะครับ เอาสำหรับภาวนานั้นดังไกลไปถึงต่างประเทศ จนได้รับสมญานามว่าไข่มุกแห่งเอเชีย ซึ่งแฟนหนังฮ่องกงเขาตั้งให้นะครับ เธอได้แสดงนำภาพยนตร์ไทยฮ่องกงหลายเรื่องของชอบราเดอร์ ภาวนาเป็นนางเอกระดับแนวหน้าของหนังไทย เธอดังและมีหนังให้แสดงอย่างต่อเนื่องกว่า 200 เรื่อง ตัวอย่างเช่น เสน่ห์บางกอก สิงห์สองแผ่นดิน ดอนเจดี เขาสมิง ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ คมเคียว ตัดเหลี่ยมเพชร แบงค์ ชาติอาชาใน ใครใหญ่ใครอยู่ กูซีใหญ่ตาปีอีปัน เอาสำหรับหนังที่กล่าวมานี้เป็นหนังที่ดังมากๆในยุคนั้นเลย คุณภาวนาได้แสดงร่วมกับพระเอกหลายหลายคน เช่น มิตรชัยบัญชา ชัยยาสุริยัน ลือชัยนฤนาถ สมบัติเมธานี ยอดชัยเมฆสุวรรณสำหรับยอดชัยเมฆสุวรรณนั้นเป็นพระเอกคู่ขวัญของภาวนาเลยนะครับท่านผู้ชม อุเทนบุญยง นาถภูวนัย กรุงศรีวิไล สรพงษ์ชาตรี ภาพยนตร์จีนเช่นเดวิดเจียง เมิ่งเฟย พระเอกชาวฮ่องกง ดาราชาวญี่ปุ่น ยะสุอากิ คุระตะ โอลิเวีย ฮัตซี่ คริส มิชชั่น เป็นต้น ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์นะครับมีอยู่เรื่องเดียวในปี 2522 เรื่องนางสาวโพรดกของช่อง 3 ภาวนาอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2503 ไปจนถึง 2522 เป็นเวลานานถึง 19 ปี ส่วนใหญ่ จะได้รับบทแสดงเป็นเด็กสาว แม้อายุจะมากขึ้นก็ตาม และก็ยุติการแสดงในวัยใกล้ๆ 40 ปี นอกจากงานแสดงแล้วเธอก็ยังเป็นนางแบบไทยแบบอีกด้วยนะครับในด้านความรักคู่ชีวิตของภาวนา 1 ก็คืออุเทน บุญยง 2. อาจารย์ไพจิตรสุภวารี 3. ณัฐพงษ์หลวงสิริหรือเปรม สำหรับเปรมนั้นอยู่ร่วมกับภาวนาจนวาระสุดท้ายของภาวนาเลยนะครับ สามีทั้ง3คนไม่มีบุตรร่วมกัน ภาวนาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2555 ที่บ้านของเธอเองจังหวัดนครปฐมรวมอายุ 69 ปีท่านผู้ชมตอนที่ภาวนาเสียชีวิตนั้นมีเรื่องมีราววุ่นวายกันมากเลยนะครับก็คือ 1. ทางญาติและบุตรบุญธรรม ของภาวนาสงสัยว่าภาวนาน่าจะถูกฆาตกรรมเพื่อหวังมรดกหรือทรัพย์สินว่ากันว่าทรัพย์สินของคุณภาวนานั้นมากกว่า 2,000 ล้านบาทโดยเฉพาะที่ดินมีมากกว่า 16 แปลงมีเครื่องเพชรพลอยทองและอื่นๆ 2. มีการแย่งชิงทรัพย์สินหรือมรดกของภาวนา ในกรณีที่หนึ่งนั้นตำรวจได้พิสูจน์แล้วสรุปว่าจมน้ำในสระที่บ้านแล้วเสียชีวิตจบนะครับ ในกรณีที่สองนั้นบุตรบุญธรรม นายอภิชาลาวแสงทอง ซึ่งเป็นลูกชายของน้องสาว ที่น้องสาวยกให้เป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ 8 เดือน ขอเป็นผู้จัดการมรดกแต่สามีของภาวนา นายณัฐพงศ์ หรือเปรมขอคัดค้าน เรื่องนี้เราไม่มีข้อมูลเลยสรุปอย่างไรนั้นเราก็ไม่มีข้อมูล หากท่านใดที่มีข้อมูลก็แชร์ให้กันบ้างนะครับ ข้อคิดดีๆที่ได้จากภาวนาชนะจิต ท่านเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว จุนเจือเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องเสมอ จนน้องสาวถึงกับเปรียบคุณภาวนาว่า เสมือนแม่คนที่สองเลยนะครับ ท่านเป็นคนขยันทำงาน แทบจะไม่มีเวลาให้ลูก นี่คือลูกบุญธรรมได้พูดถึง สอนให้ลูกเป็นคนดี รู้จักพึ่งตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ลูกต้องประสบความสำเร็จในชีวิต ที่สำคัญก็คือคุณภาวนานั้นเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นประจำ เป็นคนกล้าพูด พูดตรง กล้าแสดงออก อย่างนางเอกเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ